พี่ๆท่านวิ่งมาแต่ไกลเลย <laughs> วิ่งมาแต่ในปั๊มครับ มารับพรกับหลวงตา สาธุครับผม <laughs> สาธุสาธุครับผม ปั๊มบางจากนะครับมาถึงหน้าปั๊มบางจากนะครับ ผมธุดงค์ต่อหลังจากที่ท่านพักเท้ารอบที่สองนะครับ สาธุสาธุครับ โอ้นี่มี ถวายมาม่า
มาม่าพูด มาม่า
คุณพ่อถวายมาม่า
นายกวัดหลวง
ท่านเป็น นายกวัดหลวง
เอารถตู้ใช้รถตู้